หน้าใครหน้ามันเหรอ
เริ่มเริ่มยังไงอะ
ไม่รู้
จะบอกว่ายังไงเอาวันนี้นะคะพาทุกคน
ห้าเก้าแฟนสาวขอนแก่น
พาทุกคนมากินข้าวนะคะ ที่ที่ไหนนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
บิ๊กซีดาวคะนอง
บิ๊กซีดาวคะนอง
บิ๊กซีดาวคะนองโซกิวนะคะ ก็เป็นไงบ้างทุกคน
อิ่มครับ
หน้าตาแต่ละคนคือดูออกเลยนะคะ ว่าแบบอิ่มเอวอร่อยกันมาก
อิ่มจนเดินไม่ไหว
น้ำตาลกำลังขึ้นครับน้ำตาลกำลังขึ้น
ขอบคุณบอสจ้า
ค่ะ
ที่มาเลี้ยงเด็กๆนะคะ
ช่องไมค์ปูนปานว่าทุกคนนะคะ หน้าหน้าค่าตาเป็นแบบนี้ยังไงก็เห็นเจอกันที่ไหนก็ฝากเป็นแรงใจกำลังใจกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่ติดตามเรามาเสมอนะคะ แล้วก็ฝากทุกๆคนด้วยนะคะ
ค่ะ
เอ
ปุณปานวาดโนหนึ่ง
อะไรนะ
ปุณปานวาดโนหนึ่ง
ไม่ไม่ขออีกทีนึง
อะไรนะอะไรนะ
ไมายปุญญปานวาดโน
นั่น ว่าแล้ว
เอาเอาเอาใครใครอยู่ก่อน
คือ แป๊บนึงนะ
ใครอยู่ก่อน ไอไอไอคนนี้อยู่ก่อนคนแรก
อะ
อะไรนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้
ชื่อชื่อเพจชื่อว่าอะไร
ไมค์ปูนปานวาด
อ่ะชื่อบริษัทชื่อ
อ่า
เออ
บริษัท
อ่ะ
เฮ้ย หนูพูดได้นะเว้ยชื่อบริษัทอะ
โอ้ไม่ ไมปูนปานวาด
ชื่อบริษัท
ชื่อบริษัท
ไมโจสตาร์ดิ้ง
เอาเอาเอา
ไม่โจ๊กโกสตาร์หรอก
ไม่สตา ไม่โจ
ไม่โจ๊กโกสตาร์หรอกไอ้น้องอย่ามาสตาร์เรื่องเสียพระเอกหมดหาเฮ้ยมึงอย่ามาสตาร์ดิมึงกินกุ้งเยอะเกินไปไอ้น็อต
มันกิน มันกินเนื้อไปเยอะ
แล้วมันใช่ด้วย
สมองกำลังประมวลผลอยู่เมื่อกี้
ไอ้นี่อีกคนนึง
ไม่
ถามไอ้นี่ก็พระเอกอีกคนนึง
ไม่
ไม่ไหว
พี่
ชื่อ
พี่บอกอะไรนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะไปสามรอบอ่ะชื่อ
ไมายปุณปานวาด
กูไม่อยากเลี้ยงของมึงเลยเฮีย
ไม่พระเอกกูสองคน พูดชื่อของกูไม่ถูกสักคนเลย
มีแม่หนูคนเดียวเลย
อ่ะฟ้าลุยไป
ไม่ที่ผ่านมาคืออยู่มาด้วยกันตั้งนานคิดว่ามาอะไรนะมายปุ่นกูพูดสิ
วะ
ไม่คุณ
ว่า
ตาย
นะบาน
อ่อนอ่อนพูดดิ
บาย
ไมโจโกสตาร์หรอบค่ะ
บาย
ไม่ได้
เด้
บายว่า
เด้
โอ้ไม่คุณจะปานว่าลูกนะแล้วให้มาร์ครู้นี่เนี่ยว่าก่อนเรียกชื่อมา
คำคำท้ายผมมันก็แค่เลื่อนไปนิดเดียว
พูดสาม
แต่
เองนะ
รอบอ่ะ หนูได้ยินปุ๊บฮะ ฮะ
อันนี้ใบปุญญปานวาด
อันเนี้ย
จิ๊บจ่อย
ไอ้นี่
อันเนี้ย อันเนี้ย แต่ไอเนี้ย ไปไหน
เอ้ยมัน
สตาร์ดี้โจ
คำ
สตาร์ดิ้ง
ไมโจไมสตาร์ดี้อะไรก็ไม่รู้
คำคำ คำท้ายมันเลื่อนไปนิดเดียวเองนะ
สตาร์ดี้
นี่เดี๋ยวมาม่าจะพูดให้ฟังนะคะ
ไอพัง
ไมายปุนปานวาดไมายโปสโต
ไปอยู่ด้วยกันนั่นแหละ อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อาหลอกว่า
อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ไม่โจ
ไมโจโฟสตาร์
นี่
เออ
อาจารย์นะคะ
ลืม
อาจารย์ อาจารย์ค่ะ
เอ
โอเค
๊
เอ๊ถือว่าเฮฮาปาร์ตี้นะคะทุกคน.